สวัสดีครับ มาดูประโยชน์อะไรกันบ้างดีกว่าวันนี้นะ ก็หลังจากที่ผมเคยบอกไปว่าวิธีการเคลื่อนไหวนิ้วให้มันไวๆเนี่ยเราทำอย่างไรบ้างฝึกอย่างไรมีวิธีการกดด้วยน้ำหนักสเต็ปนิ้วอย่างไรบ้าง วันนี้ก็จะมาสอนด้วยสเกลนี้นะครับ ดูนะฮะ จะเป็น3พยางค์ธรรมดา นะครับ เริ่มที่บาร์12สาย1เนี่ย นะครับแต่ทีนี้ ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนแต่ว่าจะเล่นจากบนลงล่างนะฮะ เริ่มที่เสียง B ฮะ A minor ก็ได้ ลาทีโดเร นะครับแล้วก็ ทีนี้เราจะไม่ดีดเราจะใช้การฝึกน้ำหนักนิ้วในการที่จะกดลงไป นะ เกี่ยวแล้วก็เกี่ยว นะครับ หลังนิ้วเนี่ยก็พยายามที่จะเล่นให้เป็นอย่างนี้นิ้วอย่าเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เป็นพยายามเป็นอย่างนี้นะครับประคบกลับมาอย่างนี้นะน่าจะเห็นกันนะครับ ก็จะเล่นลักษณะแบบดีดทีเดียวแล้วเคาะลงไปเบาๆใช้น้ำหนักนิ้วตามที่ผมบอกก็คือใช้น้ำหนักนิ้วส่วนที่1น้ำหนักนิ้วที่ผมเคยบอกไว้คลิปก่อนหน้านั้นก็คือมีน้ำหนักนิ้วอยู่3ส่วนนะครับตอนนี้เราต้องการจะ move หรือปรับ dynamic ในการเคลื่อนที่ของนิ้วเรา พยายามเรียงให้ นะอย่ากระโดด นะครับ ทีนี้ นะครับ เวลาเราใส่ distortion หรือใส่ overdrive ใส่เสียงแตกเสียงอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะง่ายต่อน้ำหนักนิ้วที่เราจะโดนนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าน้ำหนักที่มันพอดีพอดีกับการที่ให้เสียง dynamic ของ overdrive หรือ distortion มันออกมานั้นมันก็ น่าจะเป็นประมาณนั้นอย่าให้มันแรงเกินไปนะครับ นะครับ นะครับพอเมื่อน้ำมือเรานิ้วเราสามารถที่จะ เรียนรู้ในการใช้น้ำหนักนิ้วหรือการเคลื่อนที่ได้พอดีพอดีกับ sound ที่ต้องการนะมันก็จะมีพลังเหลือในการที่เราจะ เพิ่มน้ำหนักเข้าไปในระดับที่2เพื่อที่จะ legato เกี่ยวกดแรงขึ้นหน่อยแล้วก็ดึงออกเกี่ยวนะครับ แล้วเคาะกลับลงไปด้วยน้ำหนักนิ้วเหมือนเดิม นะมันก็จะต่างจากที่เราจะเล่นในสำหรับเพโรหรือ slur นิ้วลงไป คนนี้ก็จะดีดได้ทีเดียวตัวแรก นะสังเกต นะครับ นะครับ ในกรณีที่เราปั่นร่วมด้วย แล้วก็ใช้น้ำหนักนิ้วธรรมดา นะฮะ ยังไม่เป็นอย่างนี้ฮะยังไม่ใช้น้ำหนักนิ้วที่2นะครับน้ำหนักนิ้วแรก ครับลองไปฝึกกันฮะง่ายๆฮะจากคลิปนี้แต่มีประโยชน์ต่อนิ้วที่สุดนะครับ